โอ้โหน้องกามเทพ
อ๋อ คารวะอินทราเทพ เทวราช ท่านมาพบข้าถึงที่นี่ มีเรื่องอันใดหรือ
กามเทพน้องข้าเหตุจากภัยตรกสูรองค์พระวิษณุเทพจึงให้ข้ามาพบเจ้า เนื่องจากจำเป็นต้องขอให้เจ้าช่วยเหลือ จะต้องใช้ศรยิงที่องค์มหาเทพเพื่อทำลายพระสมาธิให้พระองค์ยอมรับพระเทวีปรวตีเป็นชายาให้ได้ในทันที
เดี๋ยวก่อนเทวราช ข้าทำสิ่งนั้นไม่ได้หรอก ตอนนี้พระมหาเทพกำลังอยู่ในสมาธิ การทำลายสมาธิของพระองค์มันจะเป็นบาปใหญ่
แต่เพื่อสวัสดิภาพของจักรวาลและเกียรติแห่งเทวโลกจะต้องทำเช่นนี้ ที่สำคัญ มันคือเทวโองการขององค์วิษณุเทพ จะต้องน้อมรับพระโองการนะ จะต้องให้ความร่วมมือช่วยเหลืออย่างไม่ควรหลีกเลี่ยงไปได้ จงไปที่เขาไกรลาสที่องค์มหาเทพศิวะกำลังบำเพ็ญตบะอยู่ในตอนนี้เถอะ
นี่มันกลิ่นเดียวกับดอกไม้วันนั้นนี่นา กลิ่นหอมยิ่งนัก มีเสน่ห์ชวนหลงไหล พระกายผึ่งผาย ดูองอาจ ลำแขนดูกำลัง สมเป็นบุรุษที่สมบูรณ์เพียบพร้อม อย่างที่นางฤาษีท่านนั้นกล่าวเอาไว้ ตามความจริงแล้วไม่ได้เกินความจริงเลย ข้าจะต้องทำให้พระองค์พอใจให้ได้ พระเป็นเจ้า ข้ายังไม่ได้วิวาห์ ยังไม่รู้ความสุขและทุกข์ในโลก และยังไม่รู้ด้วยว่า พระองค์จะประทานความรักและยอมรับตัวข้าหรือไม่ แม้กระนั้นข้าก็จะยอมน้อม ถวายตนเองแทบเบื้องพระบาท ด้วยความซื่อตรงและศรัทธา พระองค์คือมหาศิวะผู้ยิ่งใหญ่สมบูรณ์บุรุษ เปิดดวงพระเนตรเถิด ยอมรับหญิงสาวผู้นี้เป็นสาวกด้วยเถิดพระเป็นเจ้า ข้าจะเป็นที่พอพระทัยของพระองค์หรือไม่ ข้าเองก็สุดจะรู้ได้ แต่ว่าในดวงใจของข้ายอมรับพระองค์แล้วไว้เต็มดวง ข้าจะนั่งประจำอยู่ที่นี่ รอคอยพระองค์ในยามที่ออกจากสมาธิ มหาเทพ เปิดพระเนตรด้วยเถิดพระองค์ประทานความยุติธรรมแก่สตรีม่ายผู้นี้ด้วยเถิด พระองค์ประทานโทษท่านอะไรแบบนี้ พระเอาชีวิตสามีของข้าไปและทิ้งข้าให้ใช้ชีวิตเป็นสตรีม่ายอย่างนี้นะเหรอ ตอบข้ามาเถิดพระองค์ตอบข้ามาเถิด ข้าควรจะอยู่อย่างไรต่อไปล่ะชีวิตนี้ ข้าไม่ต้องการพรแห่งความเป็นม่าย ข้าไม่ต้องการพรที่นี้ คงจะดีนะ ถ้าหากว่าพระองค์จะประทาน ความตายกับข้าซะอีกคนหนึ่ง ปลดพระเนตรที่สามด้วยเถิด แผดเผาร่างกายของข้าให้มอดไหม้เป็นจุนไปด้วยก็ได้นะ ให้เหมือนกับที่สวามีของข้ากลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว ไม่เช่นนั้น ข้า จะกระโดดเข้าไปในกองไฟ สละชีพของตนเองซะเดี๋ยวนี้
เจ้ากล่าวอะไรเทวีรตี การทำลายชีวิตของตนเองเป็นมหาบาปอย่างยิ่ง เหตุใดจะต้องสร้างความอยุติธรรมให้กับข้าและตัวของเจ้าด้วย
พระองค์ต่างหากล่ะที่อยุติธรรมกับข้า
เจ้าน่ะไม่ผิดหรอก ผู้ที่ผิดก็คือพระกามเทพนะ
แล้วเหตุไฉนพระองค์จึงประทานความทุกข์ทรมานนี้ให้กับข้าล่ะ กามเทพสวามีของข้าผิดอะไรเหรอ ที่เขาถือปฏิบัติตามคำบัญชาของเหล่าคณะเทพน่ะ
เจ้าก็รู้ความจริงแล้วนี่เทวี สวามีกามเทพของเจ้าบังอาจทำลายสมาธิของข้า ที่ข้าลงโทษทันมันก็สมควรแล้ว
ถ้าเช่นนั้นพระองค์ต้องลงโทษท่านแก่ข้าด้วยสิแม้ข้าจะไม่ผิดก็ตาม
สามีและภรรยานั้นมีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน สิ่งใดที่สามีสร้างสิ่งนั้นภรรยาจะต้องรับผลไปด้วย หากทำดีก็ย่อมได้ผลดีถ้าหากสร้างกรรมก็ต้องได้รับบาป ความทุกข์ใดๆของเจ้า เจ้าควรต้องได้ร่วมกับสามีของเจ้ากามเทพ
ข้าขอให้พระองค์ทำลายความทุกข์ของข้าไปซะ ชนทั้งโลกต่างกล่าวขานพระองค์คือผู้ทำลายใช่ไหม เหตุใดพระองค์จะต้องไว้ชีวิตข้าด้วยล่ะ ทำลายชีวิตของข้าไปด้วยเลยสิข้าไม่มีผู้ใดเหลืออีกแล้วในโลกนี้ข้าจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อใครอีกล่ะ
ถ้าหากเจ้าถูกชะตาลิขิตให้เป็นม่ายแล้วก็ เจ้าก็ควรยอมรับลิขิตของเจ้าซะ นับจากนี้จะต้องอยู่ตามลำพัง มันจะเป็นการดีสำหรับตัวเจ้าเองถ้าหากว่าเจ้าจะลืมเลือน กามเทพที่ดับร่างไปแล้วได้